สวัสดีน้องๆหลานๆเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ในงานเรือแบบเรือสำเภา สำเภาสองหลัก ก็อยู่ในแนวที่ว่าสวยงามพอสมควร ทีนี้น้องๆหลานก็ไปเจอใน magazine น่ะรูปใน magazine ที่ถูกใจเราอ่ะ เพื่อนๆน้องๆหลานก็อยากจะทำนะจะทำเล่น สักลำหนึ่งมาทำโชว์สักลำหนึ่ง จะทำยังไงเอางั้น ตามมาตามอาจารย์จวบมาอีกตอนสองนะเนี่ยตอนที่สอง เอาตอนนี้เดี๋ยว ขั้นแรกก่อนเลยเดี๋ยวเอาตัวนู้นมาก่อนตัวขั้นแรกเราทำอยู่ตรงนี้แล้ว เนี่ยตัวนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วตรงนี้เราวาดหมดแล้วนะวาดหมดแล้วอะไรอะไรเราวาดหมดแล้ว เราก็จะลงมาที่ตรงนี้ มาลงหลักปักฐานตรงนี้ นี่ มาลงหลักปักฐานก็นี่เรือ12วาก็มาถึงนี่ทีหนึ่งเราจะมาหานี่เราหาด้านข้างนะด้านข้าง ด้านข้างเราหาได้แล้ว ด้านข้าง เราจะหาด้านกว้างนะ ไอ้ด้านกว้างเนี่ยเรือมันยาว12 วา ถ้าคิดไปตามหลักไทยๆสากลก็เรียกว่า12 วาก็12 ศอก ก็กว้าง12 ศอก ไอ้12 ศอกนี่มันก็คือ6 เมตรนะเมตร6 เมตร 6 เมตร6 เมตร คือว่าวาหนึ่งมันมี4 ศอก4 ศอก2 วา4 วาเสีย8 ศอก นะ3 วา3 วาเท่าไหร่4 3 12 ศอกน่าโอเค เพราะฉะนั้น3 วาเนี่ยก็คือ เราเอามาตรงนี้ คือ3 วา1 2 3 วา แล้วก็มาแบ่งครึ่งนะ มาแบ่งครึ่งก่อน โอเค ปั๊บนี่เรามาแบ่งครึ่งซะ เอามาแบ่งครึ่งการแบ่งครึ่งเนี่ยก็คือหมายว่าเรือทุกอย่างมันต้องแบ่งครึ่งอะที่จะทำเนี่ยแบ่งครึ่ง เนี่ยคือตรงนี้ โอเค แบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้น ที่เราจะทำตรงนี้ก็คือหมายความว่าเรือ12 ศอก แบ่งครึ่งแล้วอะไรได้อะไร นี่ แบ่งครึ่งแล้วได้อะไร ปั๊บจะได้ละโอเค นี่คือแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง เห็นไหมแบ่งครึ่ง เอ๊ะการแบ่งครึ่งมาเนี่ยเราเพื่อจะมาหารูปทรง รูปทรง ว้าวรูปทรง วงเรือ นะ วงเรือ เราจะเอาว่าวงเรือของเราอยู่แค่นี้พอ ในช่วง นะ อ้วนไป จะ balance กันไหมอ้าวตัวนี้วงมา หารูปแนวดู ให้ฟ้างๆหลายๆเที่ยว อันนี้ก็ ไม่ดี ไม่สวย แคบไปท้าย เอาแค่นี้ เดี๋ยวเราค่อยอธิบาย เอาโอเคไหม อันนี้จะโอเคไหม จะโอเคหรือเปล่าเนี่ยรูปเนี้ย เดี๋ยวเอารูปนี้มาลงมาดูใกล้ๆ ใช่ไหม เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราลองดู ว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำตรงข้างหน้าเนี่ย มันจะมาออกเป็นรูปอะไร เห็นไหม ออกเป็นรูปอะไร พับก่อน ดูดิ เนี่ยสองข้างเมื่อประกอบกันแล้วมันก็จะได้รูปนี้แหละนะ เห็นไหม ไอ้รูปเนี้ย ก็สวยนะ สวยไหม ถ้าสวยแล้วโอเคเอาเลย ถ้าสวยแสดงว่าเราสวยปั๊บ เรา mark ไว้เลยล่ะนะ เรา mark ไว้เลยว่าโอเคตรงนี้ นะ นี่ความฟ้างของมันเห็นไหมความฟ้างก็ความฟ้างกับความใหญ่ของเรือเนี่ย มันก็จะสมดุลกันใช่ไหมทีนี้เรารู้ว่า เอ้ากว้างได้แล้ว ความฟ้างความอะไรสูงได้แล้ว นี่เราอยากจะรู้ความสูงนะสามสูงความสูงเต็มพิกัดนะความสูงเต็มพิกัดของเขามันอยู่ตรงไหน ได้ป่ะเนี่ยความสูงเต็มพิกัดก็อยู่เราดูสิ นี่ความสูงเขานี่มันมีสองชั้น ชั้น คือไอ้ตัวนี้คือดาดฟ้านะชั้นดาดฟ้าอยู่เฉยๆมีสองชั้นโอเค โอเคละ เข้ามาคำนวณมาตีเสียว่าตรงนี้มันชั้นดาดฟ้าเขา อ้าว ตีก่อนชั้นดาดฟ้า นะ อ้าวโอเค ทีนี้ เรื่องอะไรเราจะที่ชั้นดาดฟ้าเพราะเราจะตีกงอยู่แค่นี้เอง เราตีกงหมดเลยได้เอาตีกงหมดแล้วเอามาคำนวณมาว่าไอ้ความสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ เอาก็เราก็ไปปรับก็ให้นี่ ความสูงมันอยู่ที่อะไร ว่าไปเลย4 เมตร เอาไม่ขึ้นมาก่อนแล้ว ปั๊บ ได้เลยนี่ปั๊บ หลังเข้ามาเลยตรงนี้เท่าไหร่ นี่2 เมตร รวมหมดข้างบน ข้างบนเสร็จ นี่2 เมตร ก็อยู่ราว2 เมตร 50 เซน2 เมตร 40นะก็อยู่ประมาณ2 เมตร 40 เซน2 เมตร 40 เซนก็ไม่ ฟังไม่สูงเท่าไหร่หรอกนะ ไม่สูงเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะพอใจกับมันไหม นี่ สูงเมตร 10นะ ใช่ไหม เราดูที่ว่ามันสูงนี่มันสูง อยู่2 เมตร 50จากพื้นล่างมันข้างบนเนี่ยมันก็ไม่เบานะ ถึงรถฟ้าเนี่ยเมตร2 เมตร 50ก็โอเค เนื้อมันได้แล้วก็โอเค ตอนนี้ เรื่องของเรื่องว่า เราพอใจความสูงแค่นี้ไหม นี่ความสูงกันแค่นี้ เพราะระดับน้ำเนี่ย จริงๆแล้วต้องพูดถึงฮะระดับน้ำด้วยนะ ระดับน้ำระวังขับน้ำมาอยู่ข้างไหนถ้าเราทุบเสริมแล้วเนี่ยปุ๊บอยู่เนี่ย นี่ระวังขับน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้แน่ๆประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคนะใช้ได้ นะสูงไม่สูงมากนะโอเคระดับนี้ ระดับน้ำอยู่เท่าไหร่นะ เรารู้หมดอ่ะเราเขียนแบบนี้รู้หมดเลยระดับน้ำอยู่ที่ไหนอ้าว9 โมงกว่า9 นาที 9 นาที 30 นาทีเอาแค่นี้เดี๋ยวช็อตหน้าอีกนะสวยๆเลยช็อตหน้าสวยมาก อ้าวสวัสดีมีชัยทุกคนมาเรียนรู้ทำเรือสำเภากันสนุกสนุกนะอ้าวโอเคสวัสดีครับ